สวัสดีครับ อยู่กับผมทางช่องเลือดบ้านนอก ทุกๆวันครับ กับการเลี้ยงวัวครับเลี้ยงควาย วัวบามันแดง สายเลือดบ้านๆครับ เอาดูตัวใหญ่นะครับ ดูตัวแม่แสนดีหน่อย เต้านม โอเคแล้วครับ ไม่ตึงไปกว่านี้แล้ว น่าจะดูดนมตัวเองกินครับ คิมิก็เริ่มหย่อนขึ้นเรื่อยๆครับ แมงวันครับ ฝน ทำท่ามันจะตก ไม่มั่งก็ผ่านรอบที่สามครับของการผสมเทียมในวันนี้ เชือกตึงครับแสนดีดึงล้างหญ้า ตัวเลือกครับ อืม มาทางนี้ครับ ให้กินแต่เช้าแล้วครับยังไม่หมดเลย เหมือนก็กินครับ กินเหมือนกันหมด กินอย่างนี้มันก็ร่วงสิครับแม่ เสียของครับกินแบบนี้ แน่นปักครับ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าอินหน่อยครับเจ้าอินหายไปไหน ก่อนจะไปดูเจ้าอินมาดูควายก่อนครับ ต้อนควายก่อน เลี้ยงควาย นี่อิสระเยอะครับควาย เดี๋ยวผมจะเอาเชือก มาล้อมกัน แถวน้ำห้วยนี่หมดเลย แล้วก็จะปล่อยให้เขาอยู่ฝั่งนี้ครับ เย็นครับ อยู่ในป่าไผ่ หญ้ายังไม่ขึ้นครับ เพราะว่ามัน น้ำท่วมครับ หญ้าก็เลยขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างครับ แต่เขาขึ้นบนดอยมาแล้ว เดินเที่ยวกันแบบสำราญบานใจครับ ท้องตึงหมดแล้วครับ ยังไม่ถึง เวลาที่จะลงดอยเขาก็ลงมาแล้ว กินหญ้าถอดป้องครับ กินหมดทุกอย่างควาย นั่นท้อง เร็ว เดี๋ยวเอาใบไผ่ให้ กินไหม ไม่สนใจใบไผ่ครับ เห็นแล้ว เรามาดู แม่ใหญ่ของเราบ้างครับ วันนี้แดดไม่ออกครับ มันฝนจะตกทั้งวัน หญ้ายังไม่ทันขึ้นเลยครับ ปีนี้น้ำท่วมบ่อย หญ้าก็เลยขึ้นน้อยครับ หน้าแล้งนี่อาจจะมีปัญหาเรื่องหญ้าได้ครับไปโน่นแล้วครับ ไป ไป เดี๋ยวคงต้องไล่กลับไปก่อนครับต้องกันเชือกก่อน ไปเร็ว ไป ไล่แค่ตัวแม่ใหญ่นี่นะครับ ตัวแม่ใหญ่เห็นพามา ไป ไปตัวเดียวเดี๋ยวลูกๆก็ตามมาครับ ไป ไปเลย อยู่บนดอยหญ้าเยอะแยะครับพาลงมาเฉยเลย ไป ไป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  เดี๋ยวถ้ากั้นเชือกก็จะปล่อยให้อยู่ในนี้หมดเลย ทั้งวัวทั้งควายครับ ปล่อยมาจะทำเป็นสองล็อกครับ ล็อกด้านใน กับล็อกด้านนอก ไว้สลับกันกินหญ้าครับ ไป ไป ตอนกลับไปก่อนครับตอนนี้ยังไม่พร้อมจะปล่อย มาแล้ว เอาไม่ใหญ่ไปก่อนเด็กๆก็จะตามมาทีหลังครับ ควายเขาช้าครับกินช้า เหมาะกับคนที่ไม่ชอบ การเดินแบบ เร็วๆครับเจ้าคาราบาวหักกินหน่อไม้ไปแล้วครับนั่น เรียบร้อยครับ เต็มปากเต็มคำครับ นั่น ไม่เหลือครับ <laughs> เขาชอบเล็มหญ้าแบบสั้นๆแบบนี้นะครับควาย เรียบร้อยครับหน่อไม้ ถ้าให้มายืนเลี้ยงก็ ยืนทั้งวันนะครับ อยู่ได้ทั้งวัน เห็นหญ้าไม่น้อยนิดอย่างนี้ก็ตาม เขาจะหาที่เล็มจนได้ครับ เคี้ยวหน่อตุ้ยตุ้ยตุ้ยครับ <laughs> อร่อยครับ ไปเร็ว ไป อากาศเย็นแบบนี้ควายก็สบายครับ กินช้าๆไปครับ เดี๋ยวจะต้อนไปอยู่ในห้วยดีกว่าครับ น้ำลายฟูมปากครับ หน่อไม้มันจะมีรสขมหน่อยๆ รสขมของไซยาไนด์ครับ แต่ วัวควายกินไม่เป็นไรครับ เขาจะมีระบบของเขา เขาจะขับออกมาทาง ลมครับ กินน้อยๆไม่เป็นไร แต่กินเยอะไม่ได้ครับ เห็นหญ้าอย่างนี้ก็มาเล็มได้อีกเป็นอาทิตย์นึงนะครับสำหรับควาย ควายเวลากินหญ้าเขาจะไม่ขี้ เขาจะไม่ขี้ลงแปลงหญ้า สังเกตดูได้ครับ แต่ถ้าเป็นวัวแล้ว ออกมาเดินแล้วก็กินด้วยขี้ลงไปด้วย วัวก็จะไม่มาเล็มที่เดิมครับ แต่สำหรับควายจะเล็มที่เดิมได้ตลอด เพราะว่าเขาจะไม่ขี้ลงแปลงหญ้า น้อยครั้งครับที่จะขี้ลง เขาจะไม่อึไม่ฉี่ลงแปลงหญ้าแบบวัว แต่วัวนี่จะปล่อยทั้งหมดครับ ที่มีอยู่ ลงแปลงหญ้าหมด ลำบึกเลย เมื่อก่อนตัวเล็กครับ เล็กนิดเดียว ยิ่งนานวันยิ่งโตครับ ท้องเกือบจะเท่าแม่แล้วนะ ท้องใหญ่มากครับ ควายตัวนี้ เพียงแต่ว่าความสูงเขายังไม่ได้ ความสูงยังเตี้ยกว่าแม่นิดนึง แต่ พวก ช่วงลำตัวความกว้าง ความลึก ยังไม่เท่าครับ ความยาวก็ยังไม่เท่า แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ ความลึก มันไม่ค่อยไล่แมง แมงชอบกัด เวลากัดตามแข้งตามขาแล้ว ไม่สลัดออก ขวัญใจเหลือบเลยครับ เจ้ากำ ถ้าเป็นวัวก็เจ้าหมื่น ขวัญใจเหลือบ เหลือบจะเกาะเต็มขาทุกวันครับ หญ้าเล็กๆน้อยๆเขาก็เล็มครับ แค่ได้เล็มก็มีความสุขครับ เดี๋ยวกลับมาเล็มอีกครับ เดี๋ยวคอยดู ไม่น่าจะลงน้ำนะ เพราะว่าอากาศเย็น แต่ถ้าปวดอึก็ไม่แน่ครับ มันจะไปอึให้อาหารปลา วัวก็ยังกินหญ้าสับยังไม่หมดครับ เจ้าหมื่นก็กินอยู่ วันดีกับนายก็ยังกินอยู่ครับ ยังไม่หมด อืมไอ้นี่ก็เห็นละ ไป ไปแล้ว ไป เดี๋ยวผมจะทำ รถเข็น ไว้สำหรับให้เจ้ากำ เอาไว้ ลากหญ้าเนเปียครับ เดี๋ยวจะฝึกเจ้ากำนี่แหละ ลากรถเข็น อ๋อ เห็นต้นข้าวโพดครับ ไม่น่าจะไปไหนแล้วครับ ลงบุ่นไหน มันไปสู้ควายได้ยัง เดี๋ยวมันก็แตกตึงอ่ะ งัวมันกินหญ้าซับอยู่ กินตัวเดียวเดียวหญ้าเนี่ยเปียเก้าต้นสิบต้นก็ได้แล้ว ปล่อยเอาไปเล็มหญ้ากลางตรงแล้ว มาแล้วครับ หนุ่มน้อยของเรา ออกไปเล็มหญ้ากลางทุ่งนามา เท้านี่สะอาดเลย ถ้าได้กินอาหารแบบเต็มที่คงจะ ล่ำบึกกว่านี้ครับ
กลางส่งเกียร์น้ำปอดปอด ลูกคางขวางหัวกันนั่น หัวนี่ มาให้ ทำมั้งหาควายบกินมันหัว ควายบกินมันเลอะ มันก็พอก็อยู่
ตัวใหญ่เว้ยแต่ว่าปะ <laughs> ตัวใหญ่เว้ยแต่
เสียงอก ม
อยู่ตัวควายมาควายปลาไผ่ป่ะ
อืมน้ำมัดกระเกียง
โอ้ระดับไหนแล้ว
นี่ มันไปไปไปได้
ลงดอยมา
ร้อยหลวดปุ่นนะ
ปุ่นมันขึ้นหันหนอปลากล้วยป่ะหนอ ขึ้นไปตีปลาไหลหัน ขึ้นขึ้นขึ้นไปกลางสันเตียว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 นี่ มาเสาไฟนี่แล้วก็ลงไว้หลุมปุ่น
ไอ้หัวขนาดนั้นหรอ
จะเปิดเอาเจือกเกิดหน้ามันไว้ล้อแล้วมันได้ยินแล้ว <laughs> มันหันเจียวมันก็เลยปิกมาขันมดละ มันจะข้ามไปนอกปุ่นข้ามห้วยไปนอกปุ่น หญ้าเนเปียตกครับ สกำกินหมดเลยกินทั้งต้นครับ อ่ะ อืม ฝนจะตกครับวันนี้ ดูครับ กำกินหญ้าเนเปีย ไม่เหลือทิ้งครับต้นนี้ หมดครับ คอยดู ดูให้ดีครับ หายไปไหนครับ ดูครับ ไม่มีตัดต่อครับ ตาแต้มแก้มจ้ำครับ ห้องคอขาว แก้มนี่มีสองจ้ำเลยนะครับ ดูครับ หมดครับยังไงก็หมดต้นนี้เป็นต้นอ่อนครับเจ้ากำนี่ชอบมาก อยากได้สัก หนึ่งรถเข็นด้วยนะครับ กินไม่เหลือครับเจ้ากำ อ่อนๆแบบนี้ <laughs> สุดยอดครับ จะกินดีที่สุดตัวเดียวครับ กินแบบทั้งต้นเลย ไม่ทิ้งครับ ดูครับ <laughs> อร่อยครับ ดูครับ ลำต้นยาวประมาณหนึ่งวาครับ เม็ดกว่าๆหมดครับ <laughs> หายไปหมดแล้วครับ สุดยอดไหมครับ การเลี้ยงควายนี่แนะนำให้ปลูกหญ้าเนเปียนะครับ นี่ครับ หมดครับยังไงก็หมด เนเปียจะได้ปริมาณที่เยอะครับเพราะควายนี่ที่ใช้ประโยชน์จากหญ้า เนเปียได้ดีครับ เพราะว่าเขาจะมีจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหาร เยอะกว่าวัวครับ เลี้ยงแบบสบายๆครับดู ดูตัวครับ ลำบึกครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ไว้มาปะกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ